สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาดูวงเวียน ของตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นวงเวียนสวนป่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ขับรถเข้าวงเวียนนะครับ ไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วงเวียนนี้ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นวงเวียนที่ สวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวงเวียน เล็กๆ แคบๆ แต่ก็สวยงามดีวงเวียนหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ นี่ครับทางนี้ก็ไปสวนป่านะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านวน วงเวียนดูนะครับ นี่คือวงเวียน สวนป่า ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นวงเวียนเล็กๆนะครับที่ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวงเวียนเล็ก ๆนะครับ เป็นวงเวียนของตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เอาละครับคุณผู้ชม พาทุกท่านดูวงเวียนแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ